หนูอะเข้าไปอยู่ในกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่ม ชื่อกลุ่มมันชื่อว่ากลุ่มแอปเงินกู้ออนไลน์ค่ะพี่ กลุ่มกลุ่มเนี้ยเขาจะชอบออกมาไลฟ์หรือรีวิวพวกแอปจีนอะไรพวกเนี้ยว่าอนุมัติเร็วนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วทีเนี้ยหนูเข้าไปอยู่ในนั้นปุ๊บอะมันก็จะมีในกลุ่มมีแบบรับเอ่อโพสต์รับซื้อบัญชี รับเช่าบัญชีหรือจ้างให้ไปเปิดบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เลยเข้าไปคอมเมนต์ในนั้นว่าเหมือนกับโพสต์โพสต์นั้นเป็นโพสต์โพสต์รับซื้อบัญชี ให้ rate ราคาเท่านี้เท่านี้หนูก็เลยเข้าไป คอมเมนต์ว่ามีค่ะ พอหนูคอมเมนต์ปุ๊บก็จะมีผู้ชายคนนึงชื่อเพชื่อชื่อ
อืม
เฟซบุ๊ก เขาหนุ่มพเนจรทักเข้ามาขออนุญาต inbox ครับอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทักเข้ามาคุยกัน แต่ครั้งแรกอะที่เขา คุยกับหนูครั้งแรกเขาให้ไปเปิดบัญชีที่เซเว่นอีเลฟเว่น ให้ค่าบัญชีอะแปดร้อยแต่หนูอะ
อืม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้เปิดเพราะหนูหนูพูดตรงมาแปดร้อยคือหนูทำหนูว่าหนูทำอะไรไม่ได้หนูก็เลยไม่ได้เปิดให้เขาตั้งแต่ตอนนั้น
อืม
วันเวลาผ่านไปจนมาถึงเดือนมิถุนายน
อืม
ช่วงนี้หนูก็เริ่มแบบยอดขายรถหนูก็ไม่ดีคือ การเงินหนูแย่มาก อยู่ๆเขาก็ทักเข้ามาเฮ้ยน้องงั้นเอาอย่างนี้น้องสนใจเปิดบัญชีกสิกรครบชุดไหม ให้เลยสองพันห้า แล้วทีนี้หนูหนูก็เลยสนใจพี่ถ้าเกิดว่าได้สองพันห้าได้เลยเพราะว่าหนูเอาไปทำอะไรได้หลายอย่างเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บัญชีที่หนูให้เขาไปอ่ะมันเป็นบัญชีที่หนูเปิดมาตั้งแต่นานแล้วแต่หนูว่าไม่ได้ใช้ อ่าเขาบอกหนูว่าเขาหนูหนูถามว่าพี่จะเอาบัญชีไปทำอะไรคะอ๋อพอดีว่าลูกค้าพี่อ่ะเขาจะเอาไปให้ไอเด็กต่างด้าวเขาที่เป็นพวก เอ่อมาทำงานกับเขาไว้รับเงินค่าจ้างอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เคยได้ยินอยู่เนาะว่าเออเออพวกบัญชีไอพวกต่างด้าวมันอะไรเปิดบัญชีอย่างนี้ไม่ได้หนูก็คิดหนูก็ถามเขาย้ำนะพี่ไม่มีไปทำอะไรเสียหายอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่มีไม่มีพี่เช็คให้อะไรอย่างนี้แน่นอน อ่ะเสร็จแล้วก็คุย rate ราคากันนู่นนั่นได้สองพันห้านะแต่ว่าน้องต้องส่งของไปให้ลูกค้าพี่ก่อนนะ แล้วพี่ถึงจะโอนเงินให้ แต่หนูก็เลยบอกว่าถ้าหนูส่งของไปให้เขาแล้วถ้าเกิดว่าของถึงแล้วหนูไม่ได้ตังค์ล่ะ หนูจะทำยังไงหนูก็เลยแบบเออเนี่ยค่าส่งหนูก็ไม่มีเขาก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวพี่โอนให้ก่อนพันหนึ่งของถึงเดี๋ยวพี่ให้อีกพันห้า หนูก็เลยอ่ะโอเคส่งของให้เขาไปที่จังหวัดสระแก้ว ของหนูส่งของวันที่สิบสามของถึงที่นู่นวันที่สิบเจ็ด ของถึงสิบเจ็ดวันที่สิบเก้าเกิดเรื่อง call center ธนาคารโทรมา สวัสดีค่ะคุณมายุรีใช่ไหมคะมีบุคคลแจ้งว่าโอนเงินผิดเข้าบัญชีคุณมายุรีนะคะเป็นจำนวนเงินคนที่หนึ่งพอเขาบอกคนที่หนึ่งหนูเริ่มเครียดแล้วพี่อะไรวะคนที่หนึ่งสองครั้งสามพันหนึ่งยอดแล้วก็สองพันอีกหนึ่งยอด ปลายทางแจ้งว่าโอนผิดเพราะว่าขั้นล็อกบัญชีผิดอ้าวคนที่สองทันชนกวันเดียวกันนะคะพี่วันเดียวกัน แล้วก็เวลาไล่ๆกันเลยห้าพันบาท หนูบอกสองคนเลยเหรอคะพี่งั้นหนูอายัดบัญชีให้หนูหน่อย แต่พี่เชื่อไหมระยะเวลาจากสิบเจ็ดถึงสิบเก้าที่เขาได้เนี่ยยอดเงินในบัญชีหนูพอหนูไปดึง statement มา โห สองล้านหนึ่ง
อืม
ระยะเวลาแค่นี้เองพี่ สองล้านหนึ่งสิบเจ็ดถึงสิบเก้า หนูเป็นอะไรที่แบบว่าแล้วผู้เสียหายแต่ละคนเขาก็ต้องไปแจ้งความถูกไหมพี่ ยอดมันรวมกันสองล้านหนึ่งบางคนก็หมื่นหนึ่งมั่งบางคนก็นู่นบางคนก็ห้าพันมั่ง แล้วมันเยอะอะพี่ หนูรับผิดชอบแบบมันไม่ไหว และสิ่งที่ตามมาคือ หนูต้องมานั่ง รับหมายเรียกจากสอนอแต่ละสอนอไม่รู้จังหวัดไหนเป็นจังหวัดไหนแล้วก็ไปรายงานตัว ซึ่งเงินสักบาทหนูก็ไม่ได้เอาไปสักบาทเดียว